จัดที่ริยาดไม่ไอริยาดนั่นมันซาอุไม่ใช่เหรอ ปีหน้าจัดจุดสุพรรณไอ้เหี้ย เล่นกลางแจ้งเหรอเขาเต็มเลยคือเล่นกลางแจ้งใช่ไหม ทำระเบิดใส่หน้ามั้งเพราะว่า ใช่จัดซาอุจริงเหรอชิงแชมป์โลกอะนะ เชี่ย อย่างนี้หมด หมดผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอย่างซาอุไปเราจะอยู่กันยังไงวะ
วิ่ง นู่นพี่เอ่อซ้ายสุด
เราจะอยู่ยังไงวะถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเขาแบบ
โอ้ย
จัดอีสปอร์ตขนาดนี้
แม่งเอ้ย
แต่การที่พวกเขาจัดอะไรพวกอย่างนี้มันเขาไม่ได้กำไรอยู่แล้วป่ะ พวกธุรกิจอะไรพวกแบบนี้แม่งไม่ไม่รู้เลยวะ ผมแม่งยัง เบาบางกับการธุรกิจมากเลย ผมแม่งโคตรแบบ newbie อะ ถ้า ถ้าเลเวลเก้าเก้าเหมือนแล็กผมแม่งน่าจะเลเวลห้าเลเวลหกเองมั้ง
ซ้ายสุดพี่
การทำธุรกิจ ซาอุเขาจริงเหรอ เออแต่เงินเขาเหลืออยู่แล้วปะผมว่าก็น่าจะจัดได้เรื่อยๆไม่ต้องทุบนะ
Microphone activated.
ยังไงก็ตาย
Microphone muted.
แต่เกมนั้นคนต้องเล่นเยอะนะ เออถ้ากดอ่ะถ้างี้แล้วเขาจัดของพับแล้วงี้เขาจัดของ mobile ปะ จัดหลายเกมเลยนี่คือคือมี mobile ด้วยใช่ปะ เขาจัดจัด mobile ด้วยเหรอเออว่ะ
คนอื่นเขามี damage ทุกคนอ่ะโหมีมาคนเดียวอ่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดอยู่ดีเขาเบื่อเขาไม่อยากทำแล้วก็ เขาก็เลิกเลยเดี๋ยวโอ้
Microphone muted.
เออไม่แต่จริงๆนะเว้ยถ้าสักวันหนึ่งผมรวยแบบรวยชิบหายอ่ะ ไอ้ที่คือแบบมีงานมีเงินแบบรวยแบบเจ้าชายซาอุจริงๆแบบมีเนี่ย เอาจริงนะเว้ยผมเป็นผมก็จัดทำอะไรพวกนี้นะเว้ย อะไรก็ได้ที่ทำให้แบบมาเจอเพื่อนอ่ะ
ไปที่มา
นึกภาพออกปะ เพราะตามปกติเพื่อนมันก็ต้องไปทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ย
พี่เคยเล่นเกมนี้ยัง
โน่ตอนนี้ก็อยู่ทีมเป็นตอนนี้น่าจะเป็นอ่าสปอนแล้วน่าจะเป็นแอคแทคเกอร์แคนละไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ชื่อเดิมละไม่น่าใช่ ที โอ ที วาย ละ อ่าน้องน้องมีทีมแล้วน้องมีทีมเล่นของน้องละเล่นกับเพื่อน ไปแฮมอ่ะ วันนี้ไม่แข่ง เอ่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปด ทำแล้วโคตรดี
เอาวันนี้ไงเขาเขาถามถูกแล้ววันนี้ไม่แข่งเอสยูหรอ
เออแข่งหกโมงอะดิ
พี่ พี่ก็ต้องบอกว่าแข่งครับวันนี้
อ่า ยังไม่รู้เลยยังไม่ชัวร์เลย
อ๋อมันเที่ยงคืนยี่สิบนาที
ไม่ใช่ก็หมายถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะได้แข่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเขายังไม่ได้บอกไงนี่มันเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวค่อยทักถาม แต่ถ้าไม่เล่นแล้วก็คือไม่เล่นเลยนะ ถ้ายี่สิบแปดไม่เล่นก็คือน่าจะยาวแล้วก็รอประกาศรอผลทีเดียว แต่ถ้าเกิดกูไม่เล่นเลยกูก็ไม่น่าผ่านนั่นแหละ งั้น เจ เค Duckman ถือกำเนิด <laughs> ถือกำเนิดจะเอาใครเล่นนะเอาผู้เล่นไหนเล่นนะคือผมไม่ได้อยากเล่นแบบอบตนึกภาพออกไหม คือผมกลับมาแข่งรอบนี้ไม่ได้แบบว่าเออเล่นแบบขำๆแบบอบตไปเรื่อยๆอ่ะ คือมันต้องมีแบบว่ามีแววหน่อยอ่ะ ถ้าอย่างอ่ะถ้าอย่างไอ้เบิร์ดอย่างเงี้ยมีแววแต่ถ้าเกิดแบบว่าคนอื่นแบบไม่มีแววเลยผมก็ไม่ได้แบบว่าอยากเล่นนะ
เนี่ยมี โกมมีแจน ใครอีกคนหนึ่ง
ทวิตดักแมน ผมอยากได้ in-game ที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เลย ไม่ใช่เด็กรุ่นไม่ใช่เด็กรุ่นเก่าอ่ะ อารมณ์แบบสักยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย in-game
นี่ไงแฮมกับโน่
มันอยู่นั่นแล้วไงพี่ทีมมันดีไปแล้วไงเราจะไปนี่มันทำไมพี่ ทีมมันไปไกลแล้วนะ คือมันก็ไม่ได้เก่งแบบไกลแค่นั้นแต่ว่าทีมมันโอเคแล้วผมว่าลงตัวแล้วเล่นกับเพื่อนๆไง
อ๋อคือคือพีจะทำทีมใหม่อ่ะ
ไม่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 ใช่พี่หมายถึงถ้า ถ้าในกรณีที่ผม test เอ ดับเบิลยู ไม่ผ่านหมายถึงคนดูก็ถาม
อ๋อ
ว่าแบบถ้าเกิดแบบว่าถ้า ไม่ไม่ผ่าน test อย่างเงี้ยจะทำทีมใหม่ไหมซึ่งถ้าจะทำอ่ะคือผมไม่ได้อยากทำแล้วไงเพราะถ้าทำมันนี่ มันมันไม่มีตัวผู้เล่นหรือว่าตัวอะไรที่แบบมัน ที่ดีแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบยุคมันรุ่งเรืองเนาะคนเก่งๆมันเยอะอ่ะ ตอนนี้คนเก่งๆหลายๆคนมันก็เลิกกันไปหมดแล้ว มันแทบจะไม่เหลือตัวแล้ว แล้วก็แทบจะไม่มีโอกาสได้ไปสอดสอดแทรกทีมไหนแล้วนะ
ลงนู่นเหรอ
เพราะอายุก็เยอะแล้ว
ใครมันจะไปเชื่อว่ามันอยู่ในยุคที่แบบ ตัวเก่งๆเมื่อก่อนย้ายกันฟรีพึ่มพำพึ่มพำ
อ๋อ ก็ตามยุคสมัยเนี่ยพี่ เอ ดับเบิลยู เข้าวงเฟี้ยวจัดเลยเออ เอ ดับเบิลยู เก่งนะอย่างที่บอก
เล่น
เก่งจนที่เก่งเอาง่าย เอฟ ดับเบิลยู คือเก่งจนที่แบบเปลี่ยนผู้เล่นคนที่สี่เปลี่ยนมาเป็นใครก็ได้ผมว่าก็เก่งหมดอะ เก่งขึ้นหมดอะ ว่าแต่น้องตองเคไปไหนน้องตองเลิกแล้วครับคิดว่าน่าจะแขวนเมาส์เลยมั้งไม่รู้เหมือนกันน่าจะเลิกเลยมั้งที่ปรึกษาหรือคุยกันล่าสุดนะเพราะไม่ได้แบบตองไม่ได้ต้องการจะไป test ทีมไหนต่อ คือเราถามถึงน้องตองตอบลำบากใจชิบหาย แล้วผมก็ไม่รู้แน่ชัดไงว่าน้องไปไหน เลิกไปแข่งวาโลมึงรู้ได้ไงวะเนี่ย ใจหายเลยเออเห็นมานานใช่ไหม ไม่แต่คนสมัยก่อนๆก็ไปกันเยอะแล้ว เหลือใครบ้างล่ะเหลือน้อยแล้ว ก็ตามกาลเวลาแหละ ขนาดช่วงหนึ่งผมยังหายไปเลย
ก็เหมือนฟุตบอลแลนด์นะมันก็แบบมีใหม่ๆเข้ามา
พี่พี
อืมได้ เรียกบิวลงตัวนะคนที่สี่ใครก็ได้
ยังเห็นเดินไปยิงอยู่นะเมื่อกี้
เออ
ได้ เรียกบิวทีมลงตัวแล้วคนที่สี่ใครก็ได้ ใช่มันคนละมันคนละแบบ มัน
ไม่เก็บปืนวะ
มันคนละแบบ บีนก็ได้ ทีก็ได้แล้วแต่ทีมว่าต้องการแบบไหน
เห็นเห็นเห็นพี่เล่นกับเซโวสักพักหนึ่ง
Microphone activated.
พักไปแล้วเหรอ
อืม เนาะไอ้โบมันมันมันนี่เฉยฉันบอกว่าถ้าคนไม่ครบอ่ะบอกเอามันไปเล่นได้แต่มันแต่มันไม่ได้จริงจัง
ได้
มันแค่แบบเอาเอามันมาเล่นขั้นก่อนได้นะแต่มันไม่แต่กูไม่ได้จริงจังนะอะไรแบบนี้ ต่างกันยังไง สไตล์สองคนเหรอ
ใส่แว่นยิงยิงขนาดนี้ก็ใส่จุลทรรศน์จะขนาดไหน
ที่ต่างชัดเจนเลยเนี่ยก็คือ มันจะเป็นในเรื่องของ พื้นที่ ผมถ้าผมอ่ะก็ง่ายๆถ้าพูดให้ทุกคนเข้าใจแบบโอ้ยแม่งเข้าใจแน่ๆก็คือผมมาจากสเกล ส่วนบินคือ attacker เออ
สกายไม่มา
อันนี้เขาน่าจะมองเห็นภาพออกเนาะ ผมคือสเกลที่ยิงได้
เราไม่มีผู้เล่นคนที่ห้าแล้วนะพี่
ก็คือถ้า ถ้ามีผมก็เหมือนมีมีมีแบน่าวัน
อ้าวกดไม่ทันเหรอ
ลืมกดสกายมือ
สองคน เออแต่ถ้ามีบินก็เหมือนมีเลอีสองคนเออประมาณนี้
โอ้โห เรียบร้อย มัวไปดูหมูเด้งไง
ไม่งงนะ มีแข่งอีกทีวันไหน จริงๆแข่งอยู่นะของ FW อ่ะ แต่ว่าผมได้แข่งอีกทีไม่พูดเรื่องพรุ่งนี้ผมได้ไหมเอาว่าทุกคนมารอดูแข่งพรุ่งนี้แล้วกันถ้าพรุ่งนี้ผมลงก็เดี๋ยวก็จะเห็นผมลงเอง โอ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมไปพักแล้วขอบคุณทุกคนมากครับผม ถ้ารับชมกันวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยพรุ่งนี้ก็ถ้าได้แข่ง ทุกคนก็จะเห็นกันนะครับผมถ้าได้แข่งก็ดีแต่ถ้าไม่ได้แข่งก็ไม่ต้องเศร้าเด้อ เออเดี๋ยวยังไงถ้ามีข่าวข่าวอะไรเปลี่ยนแปลงของ เอ ดับเบิลยู เดี๋ยวจะมาแจ้งให้รับทราบกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกสวัสดีทุกคนด้วยเอาไว้เจอกัน พรุ่งนี้